Clap.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวปีเน่ปิประยูนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
และฉันชื่อนางสาวนัจมาวุฒิทวินอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมาสาธิตวิธีการเล่นแล้วก็แนะนำอุปกรณ์ของเกม Unplugged Coding ของเราค่ะ ซึ่งของเรานะคะได้รับการมอบหมายให้เป็นเกม Unplugged Coding เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ซึ่งของเราเนี่ยชื่อเรื่องว่าแอปพลิเคชันแสนสนุกค่ะ
อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระดานเกม Unplugged Coding ค่ะ
2นะคะเป็นบอร์ดไว้สำหรับวางคำสั่งค่ะ เห็นปะ
และ 3 ตัวการ์ตูนและคำสั่งค่ะ
4นะคะจะเป็นกติกาในการเล่นเกม Unplugged Coding นั่นเองค่ะ
กติกาการเล่นเกม Unplugged Coding มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. มีผู้เล่นจำนวน 1-3 คน
2. วางจุดสตาร์ทและจุด finish ไว้บนกระดานที่จุดใดก็ได้
3. วางอุปสรรคไว้บนกระดาน
4. ให้ผู้เล่นเลือกตัวการ์ตูนที่เราจะเล่น
5. จากนั้นสลับตัวลูกศรที่เราจะเดินไปที่จุด finish ค่ะ
6. แล้วนำลูกศรที่จับขึ้นมาวางไว้บนบอร์ดคำสั่ง
7. ถ้าบอร์ดคำสั่งเต็มแล้วตัวการ์ตูนใดใกล้จุด finish มากที่สุดถือว่าชนะค่ะ
คำสั่งเพิ่มเติมนะคะ ถ้าผู้เล่นติดอยู่ที่จุดอุปสรรคให้อยู่ที่เดิม แต่ถ้าผู้เล่นสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับอุปสรรคที่วางไว้ได้ ก็จะสามารถจับลูกศรเดินต่อไปได้ค่ะ
เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นเกม Unplugged Coding ให้ดูนะคะ ไปกันเลย เราจะมาดูกันนะคะว่า ใครอยู่ใกล้จุด finish มากที่สุด ถ้าใครอยู่ใกล้จุด finish มากที่สุดคนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
ฮัลโหล พวกเราสองคนนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ